อยากทราบว่าอาการเริ่มแรกของพี่นี่ เป็นยังไงอะคะ
พอเวลามันจะเป็นมันจะผ้ามัวไปเลย ไม่มีอาการเตือน ทีนี้พี่ไปดูทีวีทีวีก็เบลอร์ พอทีพอทีวีเบลอร์พี่ก็คิดว่าสงสัยทีวีพี่จะเสีย อ่าพอตกพอตกตอนบ่ายพี่ ขี่รถ ไปขายของถนนมันก็รู้สึกว่าสูงสูงต่ำต่ำพี่ก็คิดว่า ทำไมวันนี้ถนนเขาไม่ค่อยดี นั่งนั่งซ้อนมอไซค์ผู้ช่วยไปไปตลาดไฟถนนที่มันเคยสว่างจ้าๆมันก็ มันก็เป็นมัวมัวพี่ก็เลยบอกผู้ช่วยบอกว่าทำไมวันนี้ไฟถนนเขาไม่สว่างผู้ช่วยก็เลยบอกว่าผิดปกติแล้ว จนกระทั่งขายเสร็จประมาณมืดสามทุ่มวันรุ่งขึ้น ตาพี่แทบจะมองไม่เห็นเลยมันผ้ามัว
แต่พี่ไม่มีอาการปวดหัวปวดตาไม่มีเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่มีอาการปวด ไม่มีเลย ไม่มีเลยพอวันรุ่งขึ้นพี่ถึงไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลที่พี่ใช้สิทธิ์ พอไปถึงไม่เจอคุณหมอ ไม่เจอคุณหมอเพราะว่าคุณหมอจะมาวันเสาร์วันอาทิตย์ พี่ก็อึดอัดใจแล้วมันเหมือนมืดลงมืดลงทีนี้พี่ก็เลยไปโรงพยาบาลเปิดเป็นคลินิกเฉพาะทาง คือเราต้องเสียเงิน แต่นี้พี่ไปพี่ไปเจออาจารย์หมอสามคน พอคุณหมอตรวจคุณหมอก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
จักษุแพทย์ทั้งสามท่านเลย
จักษุแพทย์ทั้งสามท่าน แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่า ให้พี่เตรียมตัวเขาจะส่งพี่ไปที่โรงพยาบาลราชวิถี พี่บอกว่าพี่ไม่ไปหรอกโรงพยาบาลราชวิถีตอนนั้นกำลังเกิดจลาจลบอกว่าจะเอาไงกันดีก็มาปรึกษากันว่าเอาไงกันดีพี่ จนว่าพี่ไม่อยากจะนอนอ่ะ ถ้าพี่นอนพี่กลัวตื่นมาแล้วพี่มองไม่เห็นก็เป็นอย่างที่คิด ถามว่ามองไม่เห็นเลยไหมไม่มันจะเป็นแบบขาวๆก็ยังพอเห็นลางๆว่าเป็นขาวๆทั้งสองตามองเห็นเป็น
ทั้งสองตาเลยใช่ไหมคะพี่
มองเห็นแค่เป็นรูปร่างคนแต่ไม่รู้ว่าคนผู้หญิงคนผู้ชาย แค่วันเดียว แค่วันเดียวพอวันรุ่งขึ้นอันนี้คืนวันที่สองคือวันที่สองเนี่ยพี่มองไม่เห็นแล้วพี่จะเห็นเป็นรูปร่าง เป็นรูปร่างเป็นจุดขาวๆว่าเป็นคนแต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชาย พอวันที่สามพี่ไปพบ คุณหมอสมเกียรติ พี่มองไม่เห็นแล้ว
มืดดำไปเลย
มืดลำไปเลยมองไม่เห็นคุณหมอได้ยินแต่เสียงคุณหมอ เดินหิ้วปีกไปคิดว่าหิ้วปีกมากกว่า เพราะว่าอีกข้างหนึ่งเป็นพี่สาวอีกข้างหนึ่งเป็นผู้ช่วย รู้แต่ว่าน้ำตาตัวเองอ่ะมันหยดใส่หัวแม่เท้าน่ะแบะแบะแบะ แต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า พอพูดถึงตอนนี้ทีไรอ่ะมันนึกภาพออกทีแหละเพราะว่ามันจับได้ตลอดเนาะทีนี้เราก็ แล้วได้ยินคุณหมอบอกว่า วันนี้วันที่สาม คุณบอดภายในสามวันผมจะให้คุณมองเห็นภายในหนึ่งอาทิตย์ แต่เราคิดว่าคุณหมอปลอบใจเรา คุณหมอก็ตรวจตามแบบปกติเนาะ เหมือนว่าคุณหมอใช้ยาขยายม่านตาเออแต่ว่าคุณหมอไม่ได้ไปผ่าตัดอะไรเราเลยแล้วคุณหมอก็ให้ยาหยอดตาแล้วก็ยาทานมาแล้วก็สอนให้เรานวดตาทำแบบนี้แบบนี้ ถ้านวดนวดบ่อยๆได้ยิ่งดีทุกชั่วโมงได้ยิ่งดีเราถึงขนาดปลุกนาฬิกาชั่วโมงนึงเป้งเราลุกขึ้นมานวด พอหนึ่งอาทิตย์ปุ๊บ คุณหมอนัดอาทิตย์หนึ่งเราไปหาคุณหมอนะรู้สึกจะวันจันทร์พอวันศุกร์คุณหมอนัดเรา เราทำไมเรา เริ่มแบบ เหมือนมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนมีแสงเป็นอะไรที่เรามองเห็น แต่ว่าที่เราไปเจอคุณหมอล่ะเรามองเห็นคุณหมอแล้วล่ะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าคุณหมอหน้าตาแบบไหนหรอกเออเราดีใจมากแต่รู้ว่าคุณหมอสูงต่ำเนี่ยเป็นคุณหมอผู้ชายแต่ว่าเรามองเห็นหน้าคุณหมอไม่ชัด แค่นี้เราก็ดีใจแล้วอืมแล้วกลับมาคุณหมอก็ใช้วิธีเดิมคือกลับให้เรามานวดตา พออาทิตย์ที่สองที่เรามองเห็น เรามองเห็นหน้าคนชัดทุกอย่างแต่เราจะเห็นอากาศอะไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนอะไรแค่ไหนแดดจะแดดจะสว่างแค่ไหนแต่เราก็จะเห็นเป็นเหมือนอากาศเหมือนตอนเย็น
อ๋อ
เหมือนตอนเย็นแต่หน้าคนอะเราเริ่มเห็นชัดแล้ว เพราะว่าเรากลัวอะไรที่ตอนนั้นเราเราคิดว่าอะไรที่มันดีอะไรที่ว่าเราทำได้เราทำหมดเราไม่อยากตาบอด ไม่มีใครอยากตาบอดแต่ว่าในตอนนั้นคุณจะหยอดตาคุณจะอะไรคุณหมอทุกที่ก็ต้องให้เราหยอดตาแต่ว่ามันเหนือสิ่งที่หยอดตาสิ่งที่ใช้ยาคือการนวด ที่คุณหมอให้เรานวดอ่า
แล้วคุณหมอสมเกียรติบอกว่าพี่เป็นอะไรอะคะ
คุณหมอบอกว่าเราเป็นต้อหิน
แล้วนวดตาของคุณหมอนี้ให้ทำยังไงคะพี่
คุณหมอให้ ต้องทำแบบนี้ไหม เนี่ย เรากดไปตรงหัวตาใช้ตรงนี้ใช้ตรงนี้ กดไปที่ หัวตาแล้วกางศอกประมาณห้าองศาพอเรากดลงไปเนี่ยมันจะเห็นแสงขาวๆแล้วคุณหมอก็ให้พี่นับหนึ่งถึงร้อยยี่สิบ แล้วก็ค่อยๆเอาออกมาแล้วพี่ก็จะค่อยๆลืมตา
พี่คิดว่าทำอย่างนี้อันตรายไหมคะ
ไม่อันตรายค่ะ ถ้าอันตรายพี่อันตรายไปแล้วพี่รักษากับคุณหมอมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนตอนนี้ สิบจะสิบปีแล้วเก้าปีแล้ว
มีการแย่ลงไหมคะตั้งแต่รักษากับคุณหมอสมเกียรติ
ไม่แย่ลงมีแต่ดีขึ้น
อ๋อค่ะ
จนตอนนี้หกสิบเวลาไปตรวจคุณหมอยังว่าเราสายตาคนอายุหกสิบ ดีกว่าสายตาคนอายุสี่สิบบางคนอีก
อาการแบบเดิมที่เคยป่วยนั้นคือไม่กลับมาอีกเลยใช่ไหมคะ
ไม่กลับมาอีกเลย ไม่เห็นเลยไม่กลับมาอีกเลย
แล้วตอนนี้คุณหมอนัดที่ยังไงอะคะ
สามเดือนครั้งแค่ไปดูอาการเฉยๆคุณหมอให้นวดถ้ามีเวลาให้นวดกี่ครั้งก็ได้เหมือนการได้พักเหมือนการเราได้ผ่อนคลายสายตาจากที่เราใช้สายตาเยอะๆจากสมัยก่อนอย่างบางคนใช้คอมใช้อะไรเยอะๆถ้าลองคุณลองทำคุณจะรู้สึกดีขึ้น
ค่ะ จะฝากบอกอะไรถึงคนที่ยังไม่มั่นใจที่จะใช้นวัตกรรมนวดตาเป็นส่วนหนึ่งของการรักษา
แต่ถ้าคุณทำได้คุณลองทำเหอะอะไรอะไรคุณก็ต้องลองด้วยตัวเองถ้าคุณไม่ลองด้วยตัวเองคุณมัวแต่ไปเชื่อคนอื่น คุณก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้มันช่วยชีวิตคนได้เยอะ เวลามันบอกเข้ามาจริงๆคุณไปหาหมอเหมือนอย่างเหมือนอย่างตัวพี่ไปหาหมอขนาดโรงพยาบาลดังๆใหญ่ๆยังช่วยอะไรพี่ไม่ได้ ขนาดพี่ที่ยังแทบจะฆ่าตัวตาย เอออย่างอย่างที่พี่เคยพูดไว้อะ ถ้าคุณแขนขาดขาขาดคุณไปไหนคุณมีได้มันมันมีขาเทียมมีแขนเทียม แต่คุณมีตาเทียมไหมล่ะ ตาเทียมอ่ะมันมีจริงแต่คุณมองเห็นไหมไม่เห็นช่วงที่พี่มองไม่เห็น เราจะมองเห็นทั้งสิ่งดีทั้งสิ่งไม่ดีมันก็เป็นเหมือนที่ เราซื้ออะไรไม่ได้เราเราไม่เรามีเงินเราก็ซื้อไม่ได้ประสบการณ์แบบนี้เนาะเราซื้อไม่เราซื้อไม่ได้หรอกพอเราเจอกับตัวเองเราจะรู้ มันมีค่ามากตาเออ
คุณหมอใจดี
ใจดีคุณหมอใจดีใจดีมากถ้าคนที่ไม่เคยก็อยากจะบอกว่าลองเถอะมันไม่เสียหายคุณไม่ต้องไปเสียตังค์ คุณใช้คุณใช้ อุปกรณ์ก็คือร่างกายในตัวเรานี่แหละช่วยตัวเราเอง ฝ่ามือของเรานี่แหละ
ขอขอบคุณพี่อุบลทิพย์ที่ให้เกียรติมาแบ่งปันประสบการณ์การรักษาด้วยนวัตกรรมนวดตาของคุณหมอสมเกียรติในวันนี้นะคะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
บางคนคำว่านวดคิดว่าจะนวดคึงคึงคึงแบบเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่บางคนเข้าใจผิดเหมือนนวดหัวนวดหัวก็จะนวดคึงคึงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ไม่ใช่นวดตาบางคนก็จะคิดว่านวดนวดนวดถ้านวดไปอย่างนี้ลูกตาเราก็แย่ใช่ไหมนวดตาของคุณหมอคือการกดลงไปใช้ตรงนี้
กดเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะกดลงไปมันนะไม่ได้กดแรงด้วยกดแค่แค่แบบว่าเนี่ยแค่เห็นแสงแค่เนี้ย นั่งตัวตรงแล้วก็เนี่ยประมาณสี่ห้าเนี่ยแค่นี้แค่จะเห็นแสงแล้ว กดแล้วแล้วตรงเนี้ยตรงนี้คือเราเอาแค่ตรงนี้ลง